สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะเอาเน็ตนะครับไม่อั้นนะครับของค่ายทรูนะครับ ราคานะครับอยู่ที่300บาทนะครับ300บาทนะครับผมซึ่ง เน็ตไม่อั้น15เมกนะครับไม่ลด speed ด้วยนะครับอันนี้ก็คือรวมภาษีแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ว่าอันเนี้ย15เมกเนี่ยมันเร็วจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ผมยังไม่ลองสมัครกันดูนะครับซึ่ง มันออกมาตั้งแต่เดือนกันยาเลยนะครับ มันออกมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วเดี๋ยวเรามาพูดให้ฟังกันเลยนะครับว่า มันสมัครได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับผมไป โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมา ลอง กดสมัครให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยหรือให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันเลยนะครับเน็ต15เมกนะครับ มาตั้งแต่นะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกเดือนกันยานะครับปีที่แล้วนะ2564นะครับเดี๋ยวเรามาสมัครกันเลยว่ามันจะสมัครได้ไหมเอ่ยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกกันอีกรอบนะครับผมว่าอาจจะสมัครกันไม่ได้ทุกเบอร์นะทุกซิมนะครับ อาจจะโปรนั้นมันหมดอายุไปแล้วนะครับ เราต้องกดเลขรหัสดูก่อนดอกจัน900ดอกจัน1701นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ แบบนี้นะครับเช็คอายุซิมก่อนนะครับดอกจัน511ดอกจัน1สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกครับผม ดูซิ SMS มันจะมาแบบไหนนะครับ ดูครับ SMS จะมาแบบไหน นะครับ โอเคนี่เห็นไหมครับมาแล้วครับผมมาดูกันเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาจะบอกว่าคุณเปิดใช้บริการนะครับหมายเลข To Move S มาแล้ว0ปี7วัน0ปี7เดือน29วันโอเคเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาลองกดรหัสกันดูว่ามันจะสมัครได้ไหมนะครับ ดอกจัน900ดอกจัน1701สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกครับ ทำการโทรออกเลยนะครับกดที่ซิม1เลย นะครับ โอเคกรุณารอรับข้อความ การยืนยันนะครับโอเคนี่เห็นไหมครับ เขาบอกว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากคุณมีเงินไม่เพียงพอนะครับกรุณาเติมเงินก่อนทำรายการอีกครั้งค่ะเห็นไหมครับ ก็แสดงว่าซิมนี้สมัครได้ครับผม ก็เป็นไงครับ ก็คือมันสมัครได้นะครับผมก็คือมันจะเป็นประมาณนี้ต้องลองกดเลขรหัสกันดูก่อนนะครับดอกจัน900ดอกจัน1701นะครับ ก็ต้องลองกดเลขรหัสกันดูก่อนนะครับว่ามันสมัครได้จริงหรือเปล่าอะไรนี่แหละนะครับ ไม่ใช่มาโทษผมว่าทำไมมันสมัครไม่ได้นะอันนี้ผมไม่รู้ นะครับอันนี้ซิมผมของผมมันสมัครได้นะครับอันนี้ ก็คือผมสมัครให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับมันก็สมัครได้อะนะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับโอเคไปนะครับ โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบางคนที่จะสมัครเน็ตนะครับ300 บาทนะครับความเร็วไม่อั้น15 เมกนะ ก็คือซิมของผมนะครับลองเช็คดูแล้วนะครับว่ามันสมัครได้จริงต้องลองกดเลขรหัสกันดูก่อนนะครับดอกจัน900ดอกจัน1701นะครับลองกดเลขรหัสกันดูก่อนนะครับโอเคก็มาเพียงแค่นี้ครับก็ลองไปสมัครกันดูนะครับโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม